ระฆังกี่ที
ทีเดียว
สามทีสามที
เดี๋ยวแม่ได้
ค่ะ
ขยับขยับซ้ายนิดนึง เพราะว่า
สามขยับไปแล้วเนี่ย
ระฆัง
อ๋อ
ระฆังครับ ตีนะครับ
ธัมมา จะโลกา วิปติ สหัมปติ กันอัญชลีอัน ทิวรังอายาจถา สันติทสันตา ปาราชังคชาติกา เทเส สุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ท้าวสหัม บดีพรหม เป็นบรมในพรหมมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัท ทุกหมู่พรหม น้อมหัต นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม ชุลีบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐ ว่าพระเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมปราณ สู่ธรรมา อนุรุจี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศ นาและวาที เพื่อให้สำฤทธิผล แก่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยนังทะทันติสัทธายะ วิปสันเน นะเจตสา ตะเมวะอนังพัชติ อัสมิโลเกปะระมังหิ ติ ติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาพรรณนาถึงคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวรถึงเรื่องของการให้ทานทั้งในโลกนี้และการให้ทานในโลกหน้า แด่บรรดาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายพอสมควรแก่เวลา ท่านทั้งหลาย อันว่าวันนี้นั้นเป็นวันที่เกิดวาระมงคลสมัยพิเศษ เป็นกาละพิเศษแห่งมงคลอีกวาระหนึ่ง นั่นคือวันก่อตั้ง มูลนิธิธรรมจาริกนครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้เวียนมาบรรจบครบรอบหนึ่งปี สิบสองเดือนที่ผ่านมาท่านทั้งหลายต่างก็ได้รับทราบรับเหตุรับผลซึ่งทางท่านทั้งหลายนั้นได้อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เป็นเนืองนิด และในวันนี้ท่านอุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ต่างก็ได้ร่วมกันสร้างมหากุศล ให้เกิดขึ้น ใน มูลนิธิ ธรรมจาริกแห่งนี้ ซึ่ง การทำบุญในวันนี้ท่านทั้งหลายผู้ที่ได้มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้มีบุญร่วมกัน บุญที่ท่านได้ฟังก็ได้เข้าทางหู บุญที่ได้ดูก็เข้าทางตา บุญภาวนาก็เข้าทางลมหายใจ บุญกราบบุญไหว้บุญถวายก็เข้าทางมือทั้งสองทาง นี่แหละจึงเรียกว่าบุญทั้งหมดนั้นได้สนองย้อนกลับไปหาท่านทุกๆคน ท่านทั้งหลาย อันว่าการให้ทานนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม การให้นั้นเป็นเพื่อการจุนเจือให้ผู้อื่นนั้นได้เกิดประโยชน์เกิดความสุข มีจิตใจที่มีแต่ความเมตตากรุณา ไม่คิดที่จะเบียดบังใคร ดังคำตอนหนึ่งที่บอกไว้บอกไว้ว่า อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ รังมาเองดังฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราไรสู่แดนดิน การให้นั้นท่านทั้งหลายไม่จำเป็นว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม เพียงแต่ว่าเรานั้นปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นนั้นเป็นสุข ผู้อื่นนั้นได้พ้นจากทุกข์ สิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนาจะให้นั้นไม่ว่าจะเป็นทานสิ่งใดก็ตาม จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบสามประการท่านทั้งหลาย ประการแรกก็คือวัตถุทาน วัตถุทานในที่นี้ก็คือสิ่งของต่างๆที่ท่านทั้งหลายได้แสวงหามา ด้วยความบริสุทธิ์ แสวงหามาโดยความชอบธรรม ไม่จำกัดว่าจะเป็นสิ่งใด ไม่ว่าจะของนั้นจะมีค่าน้อยหรือมีค่ามากก็ตาม แต่มีเจตนาเพื่อที่จะให้วัตถุทานนั้นเป็นประโยชน์กับผู้ที่ได้รับ ดังเช่นที่ท่านทั้งหลายได้น้อมนำมาซึ่งถวายเป็นภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หรือแม้แต่สังฆทานแห่งนี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายก็ทานสิ่งนั้นวัตถุทานสิ่งนั้นถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ เมื่อสิ่งนั้นได้ตกมายังมูลนิธิธรรมจาริกแห่งนี้ มูลนิธิธรรมจาริกแห่งนี้ก็ตั้งปฏิญาณไว้ว่า จะนำสิ่งของเหล่านี้บริจาคเป็นทานสืบไป ดังเช่นในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเหตุการณ์โรคร้ายระบาดโควิด สิบเก้า มูลนิธิธรรมจาริกแห่งนี้หรือสถานรันธรรมแห่งนี้ก็ประกาศอุดมการณ์อย่างชัดเจนท่านทั้งหลาย ว่าไม่ว่าจะเป็นทานใดก็ตามที่ท่านได้บริจาคมาหรือเป็นทานใดก็ตามที่คหบดีใดก็ตามที่ให้มา ถวายแด่พระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ที่พำนักอยู่ในสถานลานธรรมแห่งนี้ มูลนิธิธรรมจาริกก็จะนำสิ่งเหล่านั้นมาแจกจ่ายให้กับหมู่มวลมนุษย์หรืออมนุษย์ที่เดินทางผ่านไปมาทั่วจตุรทิศถือว่าทานของท่านนั้นได้ประโยชน์สองทาง นี่คือประโยชน์ประการแรกที่มูลนิธิธรรมจาริกเป็นผู้สร้างเป็นสะพานให้กับท่านทั้งหลายนั้นได้เกิดมหาทานอันดับที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือเจตนา การให้ทานใดก็ตามท่านทั้งหลายถ้าเรามีเจตนาที่บริสุทธิ์เบิกบานในทานเหล่านั้น ไม่คิดตนีไม่คิดแต่หวงใจไม่คิดที่จะทำ เอ่อคิดที่จะทวงคืนในสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าทานนั้นจะเป็นอย่างไรเพียงแค่หวังให้ผู้ที่ได้รับนั้นพ้นจากทุกข์ เพียงเพื่อให้ผู้ที่ได้รับนั้นมีความสุข ดังที่ผ่านมาท่านทั้งหลายมูลนิธิธรรมจาริกแห่งนี้ก็ตาม ได้ร่วมกับสมาคม ชาวแคลิฟอร์เนีย อันมีท่านพระครูพิสารธรรมจารีแล้วก็ท่านพระครูวินัยทรบุญยกร นอกจากนี้ยังมี โยมอุบาสิกานิออนชื่นชมแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านต่อหลายท่านที่อาตมาไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัย ที่ได้แสดงเจตนาอันบริสุทธิ์หวังที่จะให้ผู้ที่พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกานี้ ได้พ้นจากโรคร้ายที่ก่อให้เกิดโรคภัยต่างๆแสวงหามาซึ่งหน้ากากอนามัย มาให้กับชาว ประชาปวงประชาที่พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยไม่หวังเจตนาหรือสิ่งตอบแทนใดๆก็ตาม หวังอย่างเดียวคือให้ผู้ที่ให้นั้นมีความสุขและพ้นจาก โรคภัยต่างๆนี่ถือว่าเป็นเจตนากุศลที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเจตนากุศลนี่แหละท่านทั้งหลายมันจะนำมาซึ่งในภายภาคหน้าต่อไปนั่นก็คือท่านจะได้คืออันดับแรกก็คือมนุษย์สมบัติ ประการที่สองที่ท่านจะได้ด้วยเจตนากุศลก็คือสวรรค์สมบัติ มนุษยสมบัตินั้นท่านทั้งหลายด้วยเจตนากุศลท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อใดก็ตาม ที่เราได้เสวยสุขในเทวโลกแล้วและไม่มีอกุศลใดมาเบียดบัง เจตนากุศลนี่แหละที่จะทำให้ท่านทั้งหลายได้มาบังเกิดเป็นมนุษย์อีกคำรบหนึ่งนั่นคือมนุษยสมบัติด้วยเจตนากุศล และประการที่สองด้วยเจตนากุศลที่ท่านทำเหล่านี้ จะส่งผลให้เมื่อท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านจะได้เกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง มีสมบัติมากมายเป็นผู้มีลาภและเป็นผู้ประกอบในประสบความสำเร็จในชีวิตในที่สุดนั่นคือสวรรค์สมบัติเป็นที่ตั้งนี่คือเจตนากุศลข้อที่สอง ประการที่สามก็คือเนื้อนาบุญ ท่านทั้งหลายไม่ว่าทานของเราวัตถุทานใดก็ตามที่เราให้มาที่เราหามาด้วยความบริสุทธิ์ก็ตามเจตนาของเราบริสุทธิ์ก็ตาม แต่ผู้ที่รับทักษิณาทานของเราถ้าเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นผู้ที่ไม่ควรให้การทักษิณาเป็นผู้ที่ไม่ควรให้การอัญชลี ทานของท่านนั้นก็จะตกหายไป เปรียบเสมือนท่านได้นำเมล็ดข้าวหว่านลงไปในพื้นนา ถ้าเม็ดข้าวนั้นประกอบด้วยนาดีดินดีน้ำดีปุ๋ยดี เมล็ดข้าวนั้นก็จะเจริญงอกงาม แต่ถ้านาใดที่ไม่มีทั้งปุ๋ยไม่มีทั้งน้ำเมล็ดข้าวนั้นก็จะกลายเป็นเอ่อเป็นกรวดเป็นทรายไปในที่สุด ฉันใดฉันนั้น ถ้าทานของท่านที่ให้ มอบให้กับผู้ใดแล้วไม่เกิดเบิกบานใจ ทานเหล่านั้นก็ตกไป เป็นกรวดเป็นทรายในที่สุดแต่แล้วไซ ด้วยบารมี บุญกรรมของท่านที่ทำไว้แต่ปางก่อน มักจะทำให้ท่านทั้งหลายได้พบกับเนื้อนาบุญ เวลาทำทานใดมักจะพบกับผู้ที่ควรทำอัญชลีผู้ที่ควรให้ทักษิณาทาน นั่นแหละท่านทั้งหลายเหมือนที่ท่านทั้งหลายได้กระทำกับมูลนิธิแห่งนี้ นั่นแสดงว่าท่านทั้งหลายได้พบกับเนื้อนาบุญที่แท้จริง เพราะทานของท่านที่ทำในแต่ละครั้งนั้นย่อมประสบความสำเร็จ ย่อมมีความสุขทั้งผู้ให้ ย่อมเจริญทั้งผู้รับและผู้ที่ได้รับสืบต่อไป นั่นย่อมแสดงว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ประกอบด้วยเนื้อนาบุญ จึงทำให้ท่านทั้งหลายนั้นประกอบทานของท่านได้สมครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งสาม ทั้งสามประการ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายได้ทราบถึงองค์ประกอบทั้งสามประการนี้แล้วไซ ดังที่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมามูลนิธิแห่งนี้ได้ให้การต้อนรับทั้งพระเถรานุเถระแม้แต่คหบดีต่างๆที่ผ่านมาคำนับยังสำนักแห่งนี้ด้วยความเป็นจิตไมตรีด้วยอารีต้อนรับไม่ว่าใครจะมาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่น ก็จัดแจงแสดงเกิดความต้อนรับอย่างเต็มอกเต็มใจ นั่นแสดงว่าท่านทั้งหลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นสัตตบุรุษโดยแท้ คำว่าสัตตบุรุษโดยแท้ในที่นี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงไว้ในสัปปุริสูตรในอังคุตตรนิกายปัญจกานิบาตที่ว่า สัตตทานของสัตตบุรุษนั้นย่อมประกอบด้วยประการที่หนึ่งก็คือ การให้ทานโดยความเคารพ คือเคารพผู้ที่ให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามก็เคารพผู้นั้น ประการที่สองก็คือการให้โดยยำเกรงไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่ผ่านไปมาก็จะให้แต่ของดีปรารถนาให้ผู้นั้นได้อิ่มหนำสำราญอยู่เป็นสุขเวลาพักก็สบายกายเวลาจากไปก็สบายใจนี่คือประการที่สองและประการที่สามท่านบอกไว้ว่าทานของสัตตบุรุษนั้นจะต้องประกอบด้วยมือของตัวเองเพราะสัตตบุรุษนั้นจะต้องประกอบด้วยจิตด้วยใจของตัวของตนเท่านั้นและประการที่สี่สัตตบุรุษจะไม่ทิ้งขว้างในทานนั้นคือเวลาให้ก็ให้ด้วยความเต็มใจไม่ใช่ทิ้งไม่ใช่ขว้างไม่ใช่โยนไม่ใช่เขวี้ยงไม่ใช่ใส่ และประการสุดท้ายก็คือเชื่อในผลแห่งทานเหล่านั้นว่าทานเหล่านั้นจะทำให้ตนนั้นได้พบกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ในที่สุดแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับใครแต่สิ่งเหล่านั้นเราเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ให้ผลในอนาคตในที่สุด เพราะฉะนั้น เมื่อใดก็ตามท่านทั้งหลายที่ได้เวียนแวะผ่านไปมายังมูลนิธิธรรมจาริกแห่งนี้ ท่านทั้งหลายมักจะได้พบสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจนั่นก็คือความสุขความปิติที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่แวะเวียนมาทั้งจตุรทิศย่อมได้รับความสุขเวลามาก็ดีใจเวลาจากไปทุกคนต่างก็คิดถึงเพราะฉะนั้นเวดังดังนั้นจึงขอยกเอาคำที่พุทธองค์ทรงตรัสไว้บางส่วนมาแสดงให้กับท่านทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ว่าบุคคลใดที่ให้อาหารก็ชื่อว่าให้กำลัง บุคคลใดก็ตามที่ให้ผ้าก็ให้ชื่อว่าให้วรรณะ บุคคลใดก็ตามที่ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขบุคคลใดให้โคมประทีปไฟชื่อว่าให้จักษุและบุคคลใดให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่ง ส่วนบุคคลใดที่พร่ำสอนธรรมก็ชื่อว่าให้อมตะธรรม นี่คือ สิ่งที่พุทธองค์ทรงฝากไว้และหนึ่งปีที่เวียนมาถึงนั้นยังสถานลานธรรมอันประกอบด้วยกุศลแห่งนี้ ถือได้ว่าสถานแห่งนี้เป็นรมณีสถาน รื่นรมเจริญตาเจริญใจเจริญใจแก่ผู้พบเห็น เป็นศูนย์กลางแห่งชุมชน เจริญทั้งด้านจิตใจเป็นที่ก่อให้เกิดความสามัคคีธรรม เป็นที่เจริญศรัทธาแก่เราบรรดาพุทธบริษัท และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย และเป็นที่ก่อให้เกิดความเจริญแห่งพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นที่ประกอบด้วยธรรมก่อประโยชน์ให้เกิดทั้งโลกนี้และโลกหน้า ดังที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทไว้เบื้องต้นว่า เยนังททันติสัทธายะวิปปสันเนนะเจตสาตะเมวะอนันพชติอมิสมิงโลเกปรมะปรมังหิจะ บุคคลเหล่าใดมีจิตใจผ่องใส ย่อมให้ข้าวด้วยศรัทธา บุคคลเหล่านั้นย่อมได้ข้าวนั้นเอง ทั้งโลกนี้และโลกหน้า และในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย เป็นบุญเป็นอดิศัยบุญญาเขต จงได้ปกปักรักษามูลนิธิธรรมจาริกแห่งนี้ และให้ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งบรรฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์จงเป็นผู้ปราศจากโลคาพยาธิ จงจำเริญด้วยราบ ด้วยอายุ ด้วยวรรณะ ด้วยสุขะ ด้วยพละ ด้วยปฏิทานธนาสารสมบัติ มีความร่มเย็นในร่มเงาแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สัทธาโสถีพระวันตุโว ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านในการทุกเมื่อ รับประทานเทศนามาก็สมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ